กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ Football Today เช่นเคยผมวันนี้ก็ อยู่กับทางด้านมิเกลทานากะนะครับแล้วก็เรามาอยู่กับ chesterfield ผมวันนี้เป็น แมตช์ลีกในแมตช์ที่ 35 แล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ 11 นะครับด้วยคะแนนห่างที่ 10 อยู่แค่ 1 แต้มนะครับ มี 58 แต้มนะ 34 แมตช์58 แต้มครับผม ลูกได้เสียอยู่ที่ 12 นะครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยก็น้อยอยู่เลยฮะ โอเคดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอมิงแฮมซิตี้นะครับแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผม ต่อสัญญาทางด้านของ เลียมคูแลนไปนะครับเพราะว่า ทางด้านคูแลนเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มค่าเหนื่อยนะครับเขามาทักมาหาผมนะครับทักมาหามิเกลทานากะนะว่าเอ้ยอยากจะต่อสัญญาเพิ่มได้หรือเปล่าก็เลยอ่ะในเมื่อเล่นดีก็งั้นให้ต่อไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับทางด้านเลียมคูแลนนะครับ ส่วน11ตัวจริงเหมือนเดิมแบบนี้ผมแผนเดิมเลยด้วยนะครับ เอเจอร์ตอนนี้ก็คือเริ่มพัฒนาขึ้นมาเยอะมากแล้วนะเรื่อง chemistry นะครับส่วนทางด้านของแวนดรองเกเลนเนี่ยยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเดี๋ยวอาจจะช่วงแมตช์หน้าเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ลงบ้างนะครับ11ตัวจริงยังคงเหมือนเดิมจาก part ที่แล้วนะครับไม่ได้เปลี่ยนใครอะไรมากนะ ไปกันเลยผม วันนี้ทางด้านของเบนเดวิสนะครับผมได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงนะครับรวมถึงทางด้านแคปเปอร์อูบาสกี้แล้วก็ทางด้านเควิฟมิลเลอร์ด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับแต่เดี๋ยวสักแมตช์ที่ 2 แล้วกันผมจะเล่นเป็น play match แล้วกันนะครับผม เราจะได้เล่น 3 แมตช์ตามปกตินะครับแต่ว่า play match 1 นัดนะ โอเคนะครับถ้ามีเสียงอะไรเข้าแทรกก็กราบขออภัยด้วยนะครับผม วันนี้เปิดไม่ใช่ฮะมาเยือนทางด้านเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับที่สนามของเบอร์มิงแฮมเลยนะในแมตช์นี้นะ แล้วตัดภาพจังหวะนี้ ใครฮะได้บอลบัลลาดอยู่ที่บอล บัลลาดโยนขึ้นมาตรงนี้มีคนอยู่ที่เลียมคูแลนนั่นแหละผมทำไมถึงอยากต่อสัญญาเขาครับ โอ้โหฮะซัดขึ้นนำ1-0นะผม ให้ทางด้านของ chesterfield ขึ้นนำเบอร์มิงแฮมครับผม 1-0 นะนาทีที่ 13 โอ้นำเร็วเหมือนกันนะครับทีมเรา แต่นำเร็วเราก็ชอบจะพลาดกันนะครับช่วงท้ายๆเกมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็หลุดเสมอหลายแมตช์เลยนะครับ ถ้าไม่หลุดเสมอหลายแมตช์เนี่ยก็โอ้โหเรามีลุ้นแชมป์ไปแล้วฮะน่านะฮะมาอีกแล้วผมเบอร์มิงแฮมซิตี้ได้สวนกลับมาบ้าง โต้มาบอลอยู่ที่ใครไม่แน่ใจผม แรนเดลได้ซัด ซ้ำอีกทีโอ้โหผม 1-1 ครับผมจากโจแรนเดล เอาอีกแล้วฮะทีมเรา โอ้โหนาทีที่39ผมตีเสมอได้เลยผมสำหรับทางด้านเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับ ครึ่งหลังผมจะส่งกัวมาต้านะครับลงไปเล่นแทนอูบาสกี้นะ แล้วก็เอริกกิโทแลนด์นะครับลงไปเล่นแทนทางด้านของ มาติเนลลี่นะครับแล้วก็กองกลางส่งเรียนลงไปแทนเบนเดวิสละกันนะครับ โอเคฮะก็ นาทีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยฮะ60กว่าแล้วครับตอนนี้ ยัง1-1 ประตูต่อ 1ครับผมนาทีที่เหลืออีกประมาณ20นาทีสุดท้ายในของเกมผม15นาทีสุดท้ายของเกมรอดูครับว่าทีมเราจะสร้างเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะครับ นาทีสุดท้ายเหมือนทางด้านเบอร์มิงแฮมจะสร้างเซอร์ไพรส์หรือเปล่าล่ะครับอย่างนี้ โอ้โหไม่น่ารอดนะผมโดนเข้ามาตรงกลางแล้วจับแล้วซัดโอ้โหฮะ เอมิลริสผมทำประตูขึ้นนำนาทีที่91นะโอ้โห ไม่มีเวลาให้ได้บุกใหม่เลยฮะจบครับผม 2-1 ฮะแพ้นาทีสุดท้ายอีกแล้วฮะต้องใช้คำว่าอีกแล้วจริงๆท่านผู้ชม โดนอีกแล้วผมช่วงท้ายโอ้โหปวดหัวจริงๆครับกับ chesterfield ผมคิดว่าเราอาจจะหมดลุ้นกับการไปพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้แล้วนะครับดังนั้นไม่เป็นไรครับ เรามาสู้กันใหม่ในฤดูกาลหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา เตรียมทีมให้พร้อมกว่านี้แล้วกันนะครับเราขึ้นมาแชมเปี้ยนชิพโดยที่ไม่ได้พร้อมมากนะครับนักเตะเรายังเรียกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงนะครับแต่ว่า ปีหน้าเนี่ยทีมเราจะพร้อมกว่านี้แน่นอนครับผมแล้วก็เราจะลุ้นไปพรีเมียร์ลีกอย่างเต็มตัวได้ครับ ตอนนี้เงินเรามีอยู่ที่4.6 ล้านนะครับก็ยังเยอะอยู่นะแต่ว่าผมขอยังไม่จับจ่ายใช้สอยใครแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรา เขาต้องการที่16.5 นะครับโอเค 16.5 ก็ 16.5 16 5 0 1 โอเคอย่างนี้แหละ ก็ให้เขาสะสมไปนะครับ4 วีคก็ไอหนึ่งข้างหลังนั่นมันก็ได้ตั้ง4แล้วไหมล่ะ นะฮะ100 วีคก็100แล้วอ่ะนะฮะข้างหลังนะแล้วก็ไปบวกกับอีก16.5 นะครับ ก็เยอะนะครับผมหนึ่งอันนั้นก็มีความหมายเหมือนกันนะครับถึงมันจะแค่เป็น1 เหรียญนะแต่ก็ให้เขาไปผมเพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องเพิ่มเยอะไงไม่ต้องเพิ่มเป็น 17,000 หรือว่า 16.6 นี้ผม โอเคฮะเขาโอเคครับผม แล้วก็มีข่าวร้ายของทีมเรามาอีกแล้วผมเซมอนเคลียร์ผมมีอาการบาดเจ็บฮะพลาดแมตช์ที่จะเจอกับทางด้าน เชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับแล้วก็มิสตันโบรนะ ต่อสัญญาถึง 2029 ผมสำหรับเรียมคูแลนนะเนี่ยฮะเขา want new contract นะเขาก็ ยินดีนะฮะเขาก็ดีใจนะที่ได้ต่อสัญญากับทีมนะครับ ผมก็จัดการต่อให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เนาะ โอ้โหฮะก็ถือว่าเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะ เท่าที่ผมไปลองดูมาใน Google Map นะไอสนามเราเนี่ยฮะเทคนิคสเตเดียมเนี่ยจะอยู่แถวแถวดาร์บี้อะไรตรงนั้นนะครับ ไม่จำชื่อเมืองไม่ได้นะแต่ว่าก็อยู่แถวแถวเหมือนจะเป็นตรงแถวแถวภาคกลางนะครับประมาณนั้นนะ แต่ว่า ดูแล้วก็ไม่ได้ไกลจากลอนดอนมากอะแต่ก็ไกลอะนะไม่ใช่ใกล้ๆนะ แมตช์นี้ผมจะเข็นทางด้านของ วาดองเก้นลงไปเล่นนะครับผม เพราะว่าเราไม่รู้จะใช้ใครแล้วนะครับ นี่กลัวมาต้าเจ็บนะครับดังนั้นต้องส่งเกียวฮาร์ดไปแทนแล้วกันนะ เพราะว่าเกียวฮาร์ดก็เล่นกลางตัวรุกได้ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยววันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับ เราก็พอคุ้นหน้าคุ้นตาบ้างนะครับสำหรับนักเตะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์บางคนเพราะว่า ผมก็เคยทำซีรีส์ลงไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ได้ไม่ได้ทำไม่จบนะครับขึ้นได้แค่ลีกแชมเปี้ยนชิพหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ ก็ทำไม่จบนะครับสำหรับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะก็ลองไปหาดูได้ใน playlist ช่องนะครับก็ถ้าใครอยากดูก็ ไปกดเข้าไปในช่องแล้วก็หาใน playlist นะครับก็มีอยู่นะครับ เกมเริ่มผมที่เทคนิคสเตเดียม ท่านผู้ชมฮะผมกราบขออภัยนะครับเดี๋ยวคลิปไม่ใช่คลิปหน้า แมตช์หน้าแล้วกันนะท่านผู้ชม play match ผมไม่ได้กดอีกแล้วฮะผมกดเป็น quick match มาอีกแล้ว คือผมเริ่มมีปัญหากับตัวเองแล้วนะครับในตอนนี้ผมพูดจะกด play match มันก็อยาก quick match นะผมไม่รู้เป็นอะไรกับสมองนะครับตอนนี้ แมตช์หน้าฮะแมตช์หน้า ถ้าแมตช์หน้า quick match อีกก็ต้องปล่อยมันไปแล้วฮะ ผมไม่ลืมหรอกฮะเชื่อผมฮะ <laughs> จะเชื่อได้ไหมเนี่ย นาทีที่40ผม ยังคงที่0-0นะครับแต่ว่าดูเหมือนเกมของทางด้าน เชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยจะดีกว่านะครับ ส่งทางด้านโจเกียฮาร์ดลงไปนะครับแล้วก็ทางด้านรีนลงไปนะเหมือนเดิมฮะ ก็อีกคนนึงเนี่ย ใช้เหมือนเดิมฮะคีโทแลนนะ ไปเล่นเป็นตัว super sub นะครับสำหรับเอริกกิโทแลนนะครับ super sub อย่างอาคิโนล่าหายไปก็ประตูช่วงท้ายเกมเราก็ไม่ได้เยอะมากเท่าเมื่อก่อนนะครับ เตะขึ้นมาอ้าวยังมงได้ผมทีมเราดักมาได้ที่ทางด้านเลียมคูแลนหลอกจอห์นสันมาหนึ่งคนจอดจ่อลูกนี้โอ้โห เหมือนกับที่ทำได้กับทางด้านของแมตช์ที่แล้วเลยนะครับผม แทบจะเหมือนกันเลยนะครับจังหวะแบบนี้นาทีที่76ครับผมจากเลียมคูแลนนะผม แล้วก็จบเกมเลยครับ วันนี้เป็น 3 แต้มของ chesterfield ผม 1-0 ฮะเฉือนชนะ 1-0 ผมจากทางด้านเลียมคูเล่นนะครับ คลิปนี้อาจจะประมาณ 20 นาทีนะครับผมคิดว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกแมตช์หนึ่งเนี่ยที่เราจะ play match เนี่ยก็จะประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็ น่าจะประมาณเกือบเกือบ 20 อาจจะมาประมาณ 16 17 18 ประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่านะ ดูเรตติ้งของนักเตะเราหน่อยก็ไม่ได้แย่กันนะครับ ก็พอโอเคอยู่ อันดับเราอาจจะขยับนะครับ มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์ที่อันดับเราจะขยับนะครับ ก็โอ้ทีมอื่นๆเขาก็ชนะกันเหมือนกันนะครับ โอเคฮะ โอเค เดี๋ยวจะลองหาแมตช์ให้เล่นเพิ่มนะครับ ศาสลักก็เหมือนกันนะครับ จะพยายามฤดูกาลนี้นะ ผมคิดว่าผมจะขายออกนะครับ เพราะว่า อายุจะ 30 แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ เนี่ยมันไม่ค่อยจะพัฒนาเท่าไหร่แล้วนะครับ ดังนั้นก็เลยคิดว่าอาจจะถึงแมตช์ที่เราจะต้องแข่งกับทางด้านของมิสเตอร์โบรนะครับ มิสเตอร์โบใช่ไหมน่าหรือน่าจะใช่นะครับมิสเตอร์โบนะ โอ้โหกลางแน่นมากนะครับ เรากลางไม่แน่นนะผมเรากลางมีอยู่2ตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามาแผนกลางแน่นแบบนี้ครับ มีวิธีเดียวที่ผมจะทำได้ฮะถ้าจำไม่ผิดผมมี2แผนใช่ไหมครับนั่นเลยฮะ ต้องโหลดแผนนี้มาใช้ฮะท่านผู้ชม ให้กลางมันแน่นๆหน่อย กองหลังเนี่ยจะให้ทางด้านของ บาลาเล่นคู่กับ ไอ้เจ้านี่แล้วกันนะครับผม โดรกิเลนนะแล้วก็กลางรับเนี่ยให้วานเดนบูแมนลงไปเล่นนะครับเรียนลงมาเล่นตรงนี้ ฝั่งขวาเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครเล่นนะครับมาต้าเล่นได้หรือเปล่า โอเคงั้นให้มาต้าเล่นแล้วกันนะครับ เป็น ตัว playmaker ก็ได้ แล้วก็มาติเนลลี่เล่น winger นะครับผมแล้วก็เลียมคูเลนเนี่ยเล่นเป็น กลางตัวรุกตรงนี้นะครับ คนยิงจุดโทษให้มาติเนลลี่อ้าว มาติเนลลี่นะครับผม ตรงนี้ให้เป็นวานเดอร์บูแมน บูแมนให้หมดไหมโอเคบูแมนให้หมดได้ครับ บูแมนตรงนี้ก็บูแมนเหมือนกันโอเคกัปตันทีมวันนี้ให้เป็นทางด้านของ บาลาดแล้วกันฮะบาลาดน่าจะดีที่สุดนะเพราะอยู่มานานที่สุดนะส่วนเรียนก็เพิ่งเข้ามานะครับ กันแล้วผมจะเจอกับทางด้านมิสเตอร์บรอสนะครับ วันนี้บุกไปเยือนนะครับผมเปิดบ้านแมตช์เดียวพอนะครับใน part นี้นะ ใกล้จะจบฤดูกาลแล้วนะครับ อันนี้ part ที่ 8 ไม่ก็ 9 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 8 ไม่ก็ 9 นะครับ ของซีซั่น4นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นซีซั่น5 กันแล้วนะครับ มันซีซั่นละประมาณ 2 อาทิตย์ใช่ไหมฮะถ้าผมเท่าที่ผมลองเช็คดูนะ 2 หรือไม่ก็ 1 อาทิตย์ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมวันนี้ สัญญาณสดยิงตรงมาจากประเทศอังกฤษลีกแชมเปี้ยนชิพผมวันนี้ทีมงาน Football Today ของพวกเราผมนำท่านผู้ชมมาที่ สนามของทางด้านมิสตันโบรผม วันนี้นำท่านผู้ชมมาที่สนามริเวอร์ไซด์สเตเดียมผมชมเกมระหว่างมิสตันโบรผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ chesterfield ฟุตบอลลีกแชมเปี้ยนชิพแล้วครับ ผู้ตัดสินนำทั้งสองทีมลงสนามของกัปตันทีมวันนี้เป็นทางด้านของบัลลาดนะครับสำหรับ chesterfield นะครับ11ตัวจริงของมิสตันโบรแล้วก็ chesterfield นะครับ ก็จะมีทางด้านแกรนท์มีวูดนะครับสำหรับมิสตันโบรนะ วันนี้ใช้กองหน้าตัวเป้าเป็นฮาริสนะครับส่วนทางด้านของ chesterfield วันนี้มีเหลี่ยมกูแลนยืนค้ำตรงข้างหน้านะครับ ฝั่งซ้ายมีมาติเนลลี่นะครับผม เคลียร์เริ่มเกมนะครับ ทางด้านของมิสตันโบรมาในแผน 3-5-2 ครับส่วน chesterfield มาในแผน 5-2 ไม่ใช่ครับผม 4-1-4-1 ฮะ chesterfield ยังไงฮะอย่างนี้แรมีปัญหาอะไรหรือเปล่า วาเดบูแมนจะได้เปิดฟรีคิกเข้าไปด้านข้างมาติเนลลี่ได้บอลจับแล้วซัดโอ้โหครับผมนาทีที่ 11 ได้ประตูจากกราเบียลมาติเนลลี่ครับผมดูฮะจับหลบเนลสันแล้วซัดจ่อจ่อลูกนี้โอ้โหแล้วมันชนเสาแล้วโอ้โหสวยงามฮะลูกนี้ จาก ลูกตั้งเตะนะครับฟรีคิกเปิดไปที่มาติเนลลี่ลูกนี้ซัดโค้งโค้งไม่โค้งเท่าไหร่ครับผมซัดเรียดเข้าไปลูกนี้ชนสองเสาแล้วเข้าไปเลยเลยครับ เป็นประตูขึ้นนำของ chesterfield ผม 1-0 จากมาติเนลลี่ ยืมตัวมาจากทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสำหรับมาติเนลลี่นะ เบนเดวิสเขาเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตามอาการรายงานของผู้ช่วยนั้นงั้นจะให้สลับฝั่งกับทางด้านของเรียนนะ ให้ลองยืนสลับกันดูเผื่อฝั่งของเรียนมันจะเล่นยากกว่านะครับ ตำแหน่งก็โอ้เล่นมิดฟิลด์ตัวรับไม่ได้หรอกโอ้โหให้เล่น box to box นี่แหละครับเบนเดวิส โอเคฮะผู้ช่วยก็ยังคงชมทีมเราอยู่นะครับ ผ่านมาประมาณ 30 นาทีตอนนี้ยังเป็น1-0ที่ทางด้าน chesterfield ขึ้นนำอยู่นะครับมิลเลอร์ครับผมเควินมิลเลอร์โดนใบเหลืองนาทีที่ 31 นะครับ5 นาทีสุดท้ายของเกมในครึ่งแรกแล้วครับ จังหวะนี้เป็นทางด้านมิลเลอร์เลี้ยงบอลขึ้นมา คืนกลับมาที่เรียนแล้วก็ จบเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับผม ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันแล้วครับผม ครึ่งแรกเป็น chesterfield นะครับขึ้นนำอยู่ 1-0 นะครับ โอเคเบนเดวิสเล่นดีขึ้นนะครับ คนที่เล่นแย่ลงก็มาต้าครับกับมาติเนลลี่นะ แต่มาติเนลลี่เนี่ยยังพอเล่นได้นะครับดังนั้นผมจะส่งเกลฮาร์ดลงไปแทนก่อนแล้วกันนะครับ ในครึ่งหลังนะให้มาต้าแกพักแล้วนะครับผมเดี๋ยวค่อยไว้เล่นแมตช์หน้าแล้วกันนะครับสำหรับกัวมาต้านะแกเล่นปีกไม่ค่อยได้ผมเพราะว่ามันใช้พลังเยอะนะปีกของทีมเราอ่ะมันต้องวิ่งวิ่งเติมวิ่งเติมนะครับ เพราะแมตช์นี้มันมีกองหน้าตัวเดียวจะให้กองหน้าเขาเล่นยังไงมีอยู่คนเดียวนะครับ รอริสผม Hugo Lloris จะเปิดขึ้นไป ตรงนี้ โยนขึ้นมาได้โขกแล้วอ้าว ไปฉลับผม Hugo Lloris ดูครับไม่รู้ฉลับยังไงเหมือนกันนะครับโยนขึ้นมาแล้วฉลับฮะ ฉลับนิดนึงแล้วโอ้โหเข้าประตูผมเป็นประตูของ Hugo Lloris แล้วครับอย่างนี้ เกมให้เป็นประตูของ Hugo Lloris ดูฉลับแล้วมันเปลี่ยนทิศชนเสาเข้าโอ้โห Hugo Lloris ยิงประตูให้กับ chesterfield ขึ้น 2-0 นะผมเกลฮาร์ดเลี้ยงขึ้นมาอีกครับจังหวะนี้อ้าวแต่โดนตัดครับผมครุกวนอยู่ครุกอ้าวโยนติดหัวเวนเดวิสอีกครับเกลฮาร์ดซัด นิดเดียวฮะนิดเดียวเกลฮาร์ด ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ Hugo Lloris ยิงประตูให้ทีมเราฮะ สุดยอดฮะสุดท้ายผมก็ได้คอนเทนต์ไปตั้งปกคลิปแล้วนะครับ โอ้โหคิดอยู่นานฮะว่าจะใช้อะไรได้แล้วฮะ Hugo Lloris ผม <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทางด้านของ โซมุสนะครับลงมาเล่นแทนทางด้านของเบนเดวิสนะ ลงมาเล่นเป็นกลางตัว ตัดเกมอีกสักคนหนึ่งนะครับ เปลี่ยนตัวผมส่งโซมุสลงมาแทนเบนเดวิสนะครับ เปลี่ยนตามตำแหน่งก็ตามตำแหน่งครับผมตามตำแหน่ง นะครับพอเขาใส่กลางมา5ตัวผมก็เลยต้องใส่กลางไป4ตัว5ตัวไปสู้กับเขาไงเพราะว่า ถ้ากลางเรา2คนโอ้โหเราโดนบี้เละเลยฮะถ้าเราใช้แผนเดิมนะส่ง NG ลงมาแทนครุกฮะผมไม่แน่ใจชื่อเขาชื่อ NG หรือว่ายังไงแต่ว่าน่าจะชื่อ NG นะครับอย่างนี้ ก็ต้องอ่านว่า NG ครับผมก็ไม่รู้จะอ่านยังไงเหมือนกันนะครับ มาติเนลลี่ดักบอลได้อ้าวมาติเนลลี่ไปเสียบอลให้เคน เสียบอลให้เคนอย่างนี้แล้วโอ้โหอย่าบอกว่าจะโดนตีไข่แตก เคนเลี้ยงไปไม่มีใครเข้าเลยมงโอ้โหมาร์คฮาริสครับผม 2-1 ฮะโอ้โหอย่างนี้เสียวอีกแล้วครับผมเล่นอย่างนี้ทีม ผมอาจจะต้องส่งโซมุสลงมาเล่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ส่งทางด้านคีโทแลนด์นะครับผมลงไปเล่นด้านข้างแทนทางด้านของ มาติเนลลี่นะครับ defense แล้วก็ให้เล่น slow ไปเลยแล้วกันนะครับ จะได้ ครองเกมสักหน่อยฮะ เขาเปลี่ยนเหมือนกันนะผมเอาเรออกส่งทางด้าน บาบูโลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มาตินลิลี่ออกก็ผมส่งทางด้านของเอริกกิโตแลนด์ลงไปแทนนะครับวันนี้ ถ้าเราจบที่สกอร์นี้ได้ก็จะดีนะครับ นาทีที่ 90 นะครับ อันนี้ดูเวลาทดเวลากี่นาทีอย่างนี้ คีโตแลนด์ทุ่ม แล้วโอ้โหผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันนะผมเป็น chesterfield ครับผมที่สามารถบุกมาชนะถึงถิ่นนะผม ชนะทางด้านมิสเตอร์โบรครับผมโอ้โหสุดยอดฮะ chesterfield เรายอดเยี่ยมฮะยอดเยี่ยมทำได้อย่างนี้ทุกแมตช์จะดีมากนะครับที่จริง มีลุ้นไปพรีเมียร์ลีกตั้งนานแล้วนะครับ2ประตูได้จากมาร์ติเนลลี่แล้วก็ Hugo Lloris ผมแล้วก็เป็นตีไข่แตกของมิสเตอร์โบรจากแฮร์ริสผม Hugo Lloris ผม man of the match ทั้งเซฟทั้งยิงฮะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันฉลบยังไงถึงไปให้ Hugo Lloris ได้นะครับ แต่เลียมคูแลนวันนี้แทบจะไม่มีบทบาทกับทีมเลยนะครับ โอ้โหเราเก็บชัยชนะได้เป็นแมตช์ที่2ใน part นี้แล้วครับ แมตช์ที่2หรือเปล่าฮะหรือว่าแมตช์เดียว นั่นสิ แมตช์ที่แล้วเราเสมอหรือชนะเอ่ย น่าจะชนะนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะชนะครับโอเคชนะชนะเลยฮะ เนาะน่าจะชนะครับผม โอเคก็ยอดเยี่ยมฮะ part นี้ทำได้ดีกันทุกคนฮะนักเตะเรา ทำได้พอๆกับมาตรฐานที่ผมตั้งไว้ในแมตช์นี้อยู่แล้วนะครับ โอ้โหผมวันนี้ขึ้นมาถึงอันดับ9เลยนะ ขึ้นมาประมาณอันดับ2อันดับนะครับแซงมิสเตอร์บรูขึ้นมานะครับ โอเคสำหรับ part นี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใน part หน้าแล้วกันนะครับ โอเควันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Football Today ด้วยนะครับสวัสดีครับ